ร่างกายก็เป็นที่พักที่อาศัย อยู่ได้เพราะมันมีเวทนาด้วยอาหาร ร้อนก็อาบน้ำ ใช่ไหมล่ะหนาวก็หาอะไรที่มันเป็นความอบอุ่นให้มันนั่นแหละ ปวดขี้ก็ไปขี้ให้มันปวดเยี่ยวก็ไปเยี่ยวให้มันมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ อาศัยซึ่งกันและกัน แต่ ตัวฌานตัวญาณตัวสมาธินั้น มันกลับอยู่ที่จิตตรงนั้น แต่เวลามันเข้าฌานเข้าญาณมันก็ยังซักฟอกของมันออกมาภายนอกเหมือนกัน ดูร่างกายหน้าตามันก็ผ่องใสผิดปกติของมันมันจะไม่ได้เป็นแบบที่บอกว่าเฉพาะภายในนะ มันก็ปล่อยที่ออกมาสู่ภายนอกของมันเพราะมันเปล่งปลั่งด้วยกัน ก็เหมือนแสงสว่างเนี่ยไม่มีแสงสว่างอยู่จุดเดียวเหมือนหลอดนีออนเนี่ยแต่ทำไมมันพุ่งไปหมดได้ ต้องเข้าใจตรงนั้นนี่คือความเป็นจริงของพระสัทธรรม